สวัสดีครับ พบกับ ช่องวุฒิชัย ชาแนล นะครับ ตอนนี้มา เก็บงานอยู่ที่ บ้านคุณโอนะครับ มาดูมีใครบ้าง ตอนนี้ทางกำลังผสมปูนเพื่อปูกระเบื้องนะครับ
กาว ถ้าไม่เหนียวมันจะไม่เรียกว่าปูนกาว
ติดแน่เนาะปูนกาวเลย
พี่อ้อยไหน ไปพี่อ้อ
ไปไหมเอาแมสแป๊บ
พี่อ้อไปเอาเลยนะ
เอาแมส
ตอนนี้ลุงพลซึ่งกำลังผสมปูนเพื่อ ปูกระเบื้องให้คุณหนอนะครับ ให้เสร็จภายในวันนี้
ใครจะมาผสมปูนใส่แมสมา ออกมา เอฟ ซี ออกมา
แน่นอนนะฮะ ออกแฮกๆนะฮะ
นะครับกำลังผสมปูน
นะครับ
ใส่แมสมา
แอดช่อง อ้อเสียงหายนะครับ อ๋อพี่อ้อไปเอาแมสพี่อ้อไปเอาแมส
เอาดิครับเรียกหาพี่เนี่ยไปแบก สั่งพงไปไหม สั่งพง
ช่างพง
ไปไหมแบกปูนน่ะ กูแล้วน้ำพี่อ้อ
ตามก้นพี่อ้อไปโอ้ยทำเป็นโชว์ขาขาว โอ้ยทำเป็นโชว์ขาขาว
ป๊าดมีเครื่องอีกครับ
ใจหัวใจก็ได้
โอ้โห โอ้ โอ้ไปแล้วไปแล้วโอ้ ช่างพงรูปหล่อของเรานะครับ
สั่งเลยน้ำตามาอ้างเอา
คุณพี่ยศ
แพ้ก่อนดีกว่า
สวัสดีทุกท่านเลยนะฮะคุณไอทีซิตี้
เห็ดนาเบิดปีมีแต่นาตะกร้าบ่เขาเว้า
ไอ้ยังกันนะ
เห็ดนาเบิดปีมีแต่นาตะกร้าบ่เขาเว้า
เรือตะกร้าให้เดียว
มีแต่นาตะกร้า
ตะกร้าให้เดียว
เรือแต่ซ้ำตะกร้าอย่างเดียว
เหลือแต่ซ้ำตะกร้าผู้ใดที่ไปซ้ำตะกร้ากับ
ส่วนแต่เมียส่วนเมียไปซ้ำตะกร้า
แอนโนโฟนสวัสดีค่ะ คลิปนะคะ มากดไลค์ให้จ้าขอบคุณนะคะกดไลค์ให้
สวัสดีทุกท่านนะสวัสดีสามร้อยสอง
ขยันอีหลี เมียนน่ะแล้วเพิ่น
คนขยันนะฮะใช่นะฮะไม่อยู่นิ่งนะครับแอดครับผม
น้องดูแล้วไม่ไม่เหมือนคนไทยสักคนเลย
นะ
เอา
นกคนไทยหรือเปล่า
คนก็เป็นคนไทย
คนไทยหรือเปล่า
หมอหนุ่มน่าจะคนไทยเหมือนกัน
นี่
เอามาอีกเลยครับสี่กระสอบ
ทำบ้านใครโคตรนะฮะ
สามกระสอบแล้วมันยังไม่ครึ่งเลยเนี่ย
บ้านพี่อ๋อครับบ้านพี่อ๋อนะฮะ
ครับ
กำลังทำห้องน้ำ ช่องพี่อ้อเสียงหายนะเดี๋ยวเดี๋ยวบอก เอาของไปคนของนะ
ใช้คงแสดงเก่งสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวให้แกกลับมาก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะคุณสองคุณงาม
กัปตันช่องพี่อ้อเสียงหาย
เป็นไงบ้างไลฟ์สดหรือยังเนาะวันนี้พักผ่อนนะคะคุณ
อ๋อได้ยินแล้วเนาะ
คุณนันสู้ๆนะคะ คุณมาคุณไลท์นะคะถ้า
ก็มีเหล่ายูทูบเบอร์มาเป็นกำลังใจนะครับ เยอะแยะเลย
ก็ส่งไปที่อื่นนะคะ แล้วก็
ตอนแรกผมว่าจะ ขับรถกลับออกมาคงกลับไม่ได้แล้วครับเพราะว่า ถนนเต็มแล้วครับ
สองสอบสามสอบ
ระวังเจ็บแอลเด้อ
โอ้โหสุดยอดเลยครับ
ครับช่างพงจัดใหญ่นะครับจัดใหญ่
ช่างคง
โอ้ย
ไปแล้วครับถึงกับพิการเลยครับ
ไปแล้ว
โอ้ต้องดูแลดีๆได้นะ
ต้องดูแลต้องดูแล
ผู้ใดเป็นแม่บ้านต้องดูแลเด้อ
แม่แม่บ้านต้องนวดแอลให้ได้ครับนะ
ขอข้าวหน่อยเนี่ย
ขอข้าวนะ มาแล้วนะครับพี่อ้อมาแล้ว
ถ้านวดให้แม่ก็กลัวได้รางวัลน่ะนะแม่ก็เลยไม่อยากนวด
ครับ
นี่
สวัสดีครัวราด้วยครับ ดูลงไปนะครับครัวราครับผม
ก็ผสมปูนล็อตใหม่นะคะ
ดูก่อนนะครับนะครับผม
อ่า
เชื่อกับตันนะทางทิ้งไป
สวัสดีสามร้อยสามสิบสองท่านนะครับ
ไป ดำนาช่วยแม่ต่อไปค่ะมาค่ะ
อัชรารักษ์นะทุกคนช่วยพี่อ๋อผสมปูนสุดยอดครับนะครับ
ซื้ออีก
ไปดีไหม
อัชราบ้านแอดชิดได้เสร็จหรือยังยังครับพี่ชิดยังยังบ่ฮอดครึ่งนึงเลยครับ
สวัสดีครับคุณนัน
ไก่ครับไก่ ครับผม ไป
ขอบคุณค่ะ
เข้าไป เข้าไป
เข้าไปเลยกดตากล้องให้เฮีย
ไม่เป็นไร เอฟ ซี ชิดอ่า
ไม่ใช่ เอฟ ซี ของพี่ซิด
ของใครของโจ้
นู่น
อ๋อ เอ้าของเฮียเหรอ
เออ
ไม่เป็นไร เอฟ ซี เฮเดมากดให้อดิศรด้วยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้อดิศรใครของอยู่
โจ้น้ำโจ้
นะคะวันนี้
น้ำน้ำให้ลุงหน่อย ห้องน้ำอยู่ข้างหลังบ้าน ห้องน้ำอยู่หลังบ้าน
สวัสดีค่ะ
มันมีคู่อยู่โจ้
และคุณพรจันทร์
คู่ไปไหนแล้วเอาให้
อย่าลืมไปดูในไลฟ์
อ๋อมีสายยางอยู่ที่รัฐไปเอาสายยางนะครับ
ไลฟ์สดได้นะคะไปให้กำลังใจคุณนัน ชาแนลได้นะคะ
คุณสายยันมากดให้แล้วน้องอดิศรช่วยบอกพ่อด้วย
สร้าง โครงแข็งแรงพูดค่ะสอง
ครับผมเห็นว่ามีมาแล้วนะ
นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าตัวอยู่ไหน
พอแล้วมั้ง
พอพอแล้ว
ยังไม่มาเอามาอีกบอก
มาแล้วหมดแล้วครับ มาแล้วครับแต่ยังมีอยู่ครับ
ไม่พอแล้วนะ
แต่ไม่ได้แบกมาแล้ว
เอามาห้าสอบสี่สอบ เอามาหกสอบ
เที่ยวเที่ยวแรกที่แรกสาม
หาแมสให้ลุงแทนโอ้ยคนเฮ็ดงานเมื่อยค่ะใส่แมสมันก็หายใจฝืดตายเลยค่ะพี่น้อง มันสิบ่ได้ตายย้อนโควิดดอกค่ะเฮ็ดเวียกใส่แมสผู้ใดสิใส่ถอดออกพ่อหายใจคุณเจ้าสิตายป้าข่อยก็สิได้
เราสองคนสี่แม่
มันสิหายใจบ่ออก
ไปหาฝรั่งอีกแล้ว
ตอนเห็ดเวียก
ห้าแรกมาสาม
คนสวนใกล้ๆ
เอาก้อนเขียนที่ละ
เหมือนเราไปดำนาถ้าเราใส่แมสเราก็หายใจฝืดเด้อหายใจติดขัด
นี่ไม่ได้หายใจเลยนี่ใส่แค่ปากนี่ปิดจมูกไม่ได้นี่หายใจไม่ออก
แบตแบตพี่อ้อหมดนะที่เสียง
เอามาให้ตาถาก่อน
แค่
ซื้อพริกมาให้เขาก่อน เป็นเด็กซื้อพริก พริกป่น
นี่ครับคือ
สั่งซื้อพริกป่น
นี่คือเฮียเดย์นะครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เป็นเด็กแว้น
เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันบ้านลุงบ้านยายจำลอง
จ้าครับซื้อเค้กมาแล้วผมไปซื้อเค้กมา
ครับพอผมจะไปทำเก็บงานไฟให้แกให้เสร็จ
อ๋ออ๋อพี่เป็นคนช่างยายจำลองนะครับ
ใช่ครับ
ช่างบ้านช่าง ผักเป็น
เฮียเดย์ก็ไปแล้วไปหายายจำลองแล้วครับ
เอาเอาพริกไปให้ยาย
อ๋อครับครับ
ยายทำกับข้าวเขาให้มาซื้อพริก
ครับ เป็นเด็กซื้อของครับ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ ชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยครับสวัสดีครับ